ฟุตบอลลีกของบ้านเรานะครับสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีแข่งขันตามปกตินะครับล่าสุดนี่คุณสมศักดิ์อ่อนสมารองประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเป็นประธานแถลงความพร้อมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 8 ของฤดูกาล 2012 นี้ครับโดยบอกว่าเวลานี้ฟุตบอลลีกของไทยกำลังพัฒนาดีขึ้นทุกเกมเล่นกันได้อย่างสูสีครับบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกก็จะดูแลเรื่องระเบียบการแข่งขันให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นทางด้านโค้ชปั้มวรวรรณชิตวนิชหัวหน้าสตาฟโค้ชสโมสรเจนิฟูดสมุทรสงครามออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้กระแสการล็อกสกอร์ของการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นแล้วครับโดยเฉพาะกับทีมระดับเล็กๆก็อยากจะให้ TPL ได้ออกพรบล้มบอลออกมาอย่างเร่งด่วนหากไม่มีมาตรการออกมาดูแลในเรื่องนี้เชื่อว่าอนาคตบอลไทยลีกจะถึงจุดเสื่อมอีกครั้งอย่างแน่นอน
ผมมองภาพรวมว่าเราน่าควรจะมีพรบกีฬาเรื่องการล้มบอลเรื่องการอะไรออกมา ฟุตบอลเราพัฒนาไปเยอะคนดูเป็นหมื่นคนดูหลายหลายหมื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เมืองทองเนี่ย แต่นักกีฬาเจ้าหน้าที่โค้ชหรือ ผู้ตัดสินบางคนยังมีจิตใจนะครับถ้าเราสร้างพรบหรือมีกฎหมายทางด้านนี้ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีความเกรงกลัวกันได้
สำหรับความพร้อมของหลายๆทีมหลายๆคู่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ BEC เทโรศาสนาก็เตรียมฝึกซ้อมกลางแดดครับเพราะว่าจะต้องพบกับการท่าเรือไทย FC โดยคู่นี้จะเล่นตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นครับขณะที่บางกอกกลาส FC มั่นใจว่ามีความพร้อมและก็เหนือกว่าเจนิฟูดสมุทรสงครามส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับขอเพียงมีแต้มในการไปเยือนโอสถสภา M150 สระบุรีครับ